เอาของแม่มา ตัวหนึ่งเอามาซื้อของไม่มี
โอ้โฮ เหรอ? โอ้โฮ
ตัวหนึ่งก็คือมือหนึ่ง
นะ
ตามไปมือหนึ่งเสีย
คือพูดง่าย ๆ ว่า
เสียไปมือหนึ่งอ้าว
ขี่ ขี่ ขี่ควายตามช้างน่ะ มันช้านะ
อืม
ขี่ควายตามช้างน่ะช้า เออ
ช้างอ่ะอย่าคิดว่ามันช้านะมันเดินเร็วเลยนะ
ไม่ไม่ไม่ช้า ก็ขี่ควายตามช้างก็ไปเรื่อย ๆ ไง
อื
โอ้โฮ
ม
นะ โอ้โฮ
ป๋าไปไหนมาหรือป่าในช่วงนี้
ฮะ ผมอยู่ในนี้แหละ ข้างในเนี่ย
โอ้ปลาเขามีความลับ
หล่อตลอด
อือฮึ
สองตัวพี่แดง
เขามีโลกส่วนตัว
เหรอ?
แล้วก็เอาของแม่มาตัว
เอามา ส 2 ตัวเลยนะ ผม
เอามาตัวเดียว
แรกผมไม่ได้
ผมผมคิดแล้วป้าซอ ผมคิดแล้วว่า ป้าซอเนี่ยดวงไม่ค่อยดีที่ออกไปเนี่ยไม่ดูฤกษ์ดูยาม
มันจะพูดได้ไหมอ่ะ
ไม่ดูฤกษ์ดูยาม ครั้งก่อนน่ะผมจำได้ว่าป้าซอไปแค่ 2 วัน
ก็นั่นมันได้มา
อ๋อ เหรอ ว่าดวง โอ้โฮ นี่อะป้าซอ ดวงช่วงนั้นอาจจะดี เลยรีบกลับ เขาเรียกว่าสา เขาเรียกว่าตีหัวเข้าบ้าน
อยู่กับข้าบ้านเดี๋ยวนี้มาไม่ได้
เออ โอ้โฮ เป็นไง
จะรอบังแม้นึกว่าจะเขาจะได้แบ่งสมบัติเขาก็ไม่ยอมแบ่ง
อ๋อ ไม่แบ่งกันใช่ไหม?
เขาไม่ยอมแบ่ง
เออ เขาจะดึงไว้ทำไมอะ
ก็นึกว่าเขาจะให้มาบ้างสัก
เออ
แสนสองแสน
เออ
เขาก็ไม่ให้มา
เอา เอามาทำทุนเนาะ
มาทำทุนหน่อย เขาก็ยังไม่เห็นมีชื่อของเราเลย
เออ ใช่ไหม อื้อฮือ กินข้าวยังเบน
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เห็นน้ำเปล่าผมอิ่มแล้ว
โอ้
เราไม่มีชื่อ
แย่เลยช่วงนี้
ผมเห็นน้ำเปล่าผมอิ่มแล้ว
เหรอ โอ้โฮ
เล่นป่าต้องน้ำเปล่า
อ้าวแล้ว ป๋าช่างเป็นไง ป๋าช่างเนี่ย
อ่าป่าช่างงานเข้า
วนมาทางนี้อีกแล้วเนี่ย
กำลังกินนะ
ยังน้ำประโชอยู่ไหน
ปิดอ๋อน้ำเหรอโอ้
อืม
เออ
ตายแล้ว ไม่บอกไม่กล่าวจะซอมีน้ำอยู่แต่ว่าไม่ได้เอามา
บอกไม่กล้าไปต่อเนี่ย
มาเดี๋ยวเป็นเทให้
อันนี้โออิชิกี่บาท
อืม
นู่น
คะโออิชิกี่บาท
โอเค
พอไหม
สองค่ะ เดี๋ยวไอ้ที่เหมามา
อื้อฮือ
เพราะว่าตังค์ไม่มีแล้ว
อืม โอ้โฮ เป็นไง
โออิชิสิบ
ตังค์ไม่มีแล้วเนาะ
โอ้โห
เออ
เห็นว่าไปรับมรดกมาเลยเหรอ
เออ ไปรับมรดก
มรดกเขาไม่ให้เขาไม่พูดถึงเลย
เออ มรดกอะไรล่ะ
แล้วมาสองอันจะมอดกอ่ะดูดิ
เขาบอก มรดกเนี้ยต้องใช้ความสามารถด้วยนะ
เหรอ
เออ ไม่มีความสามารถก็เอาไม่ได้นะ
ความสามารถไม่มี ความสามารถ
ใช่เหรอ
มรดกเนี้ยเออ
ไม่มีเขาไม่ให้
เอาจริง ๆ มรดกนี้ต้องใช้ความสามารถ
เขาไม่ให้
ใช่แล้ว
เออ แล้วถ้าความสามารถไม่มีก็ลองคิดดูสิ
เขาไม่ให้ เขาไม่ให้
ไม่ให้น่ะ เออ เขาบอกว่าอยากได้ก็ใช้ความสามารถเอา เขาว่างั้น โอ้โฮ เอาเท่าไรก็ไม่อั้น เขาว่างั้น โอ้โฮ
เขาไม่ให้มา
มรดกนี้ ต้องเหนื่อยหน่อยนะป้าซอนะ
ตรงนี้เหรอขยะ
จ้าจะทิ้งกันนะเนี่ยขวดเอาไว้ขาย
เออ
ก็เหรอ
แล้วเราจะขายขวดกินแล้วต่อไป
โอ้โฮ ขายขวดกินโอ้โฮ
โอ้โห
ป้าซอ
ถ่ายเลย
พูด
พูดจะน่าสงสารเลย
เออ พูดแบบนี้น่าสงสารนะ
ก็ดูดิ
แต่ แต่ดูประวัติแล้วไม่น่าสงสารหรอก
น้อยแล้วไม่เห็นเก็บแล้วตอนนี้เก็บน้อยขวดน้ำเยอะเลยเผาทิ้ง
เออ ฮะ
มันรีไซเคิลได้ค่ะป๋า
เหรอ?
เบนสนับสนุนนะป้าซอเก็บเลยค่ะขวด
ใช่ไหมเออเก็บเลย
เก็บเก็บอยู่เก็บ
อืม
ไม่ ที่เก็บนะเขาจำเป็น
มันมันลกบ้านด้วยไปทิ้งขยะก็แล้วแต่ขยะ
เหรอ?
โอ้ยจะก็ว่าไป
โอ้
เออ
ย
ที่เก็บน่ะจำเป็น
จำเป็นจำเป็นจริง
เออ จำเป็น ก็เขาไม่แบ่งมรดกให้เนาะ ก็ต้องเก็บสิใช่ไหม
อืม
ๆ งานใหญ่ ไม่ใหญ่นะเนี่ยห้าร้อยห้าร้อยนะไม่ไม่พอแจกอ่ะ
เหรอ 500 อะนะ
ห้าร้อยอัน
โอ้โฮ แล้วงี้
แจกแว่นตาเลย
เออ แจกแว่นตา
ใครแจก
งาน
อืม
ไออะไรนะไอ
งานขาวดำ
งานขาวดำนะ
อา
ไม่ได้มีไม่ได้มีการเต้นอย่างเดียวค่ะเอา
อ๋อ
เหรอ?
ตอนแรกเขาให้เอารถแห่มา แต่ว่ามันใหญ่เกินก็เลยไม่เอา
เอารถแห่
ก็เลยให้เอา
นี่มันงานมหรสพไหนเนี่ย?
เออเขาเขาให้ทำอย่างนั้นเขาสั่ง
เหรอ?
อ๋อ คือจุดประสงค์ของผู้เสียชีวิตใช่ไหม
ใหญ่ที่สุดในอำเภอเขาวง
อ๋อ เขาบอก
ไม่ได้ดูคลิปเหรอ
เขาบอกไว้ก่อนใช่ไหม?
เขาสั่งเขาเอาเงินไว้ให้เจ็ดหมื่นให้เอาไว้
ทำทำไอ้งานนี้โดยเฉพาะ
แห่ ใช่เออ
โอ้
อ๋อ
เออ จัดงานนี้โดยเฉพาะ
เขาให้จัดงานโดยเฉพาะเขาไว้ให้เจ็ดหมื่นเลย
เออ
เขาเขาให้ให้มีงาน
ให้รถแห่
ห้าม
รื่นเริง
แต่ว่า
ห้ามโศกเศร้า
เออ
แต่ว่าเขาให้ใส่เสื้อสีแดงนี่ใส่ชุดนี้เลย
อา เหรอ?
อ๋
ว้า
โอ
โอ้เขาให้ใส่
อ
้
สีแดงด้วยห้ามใส่
เออ
เขาเออเขาไม่ให้ลูก
สีดำ
โอ้จะมาคึกครื้นแท้
หลานใส่สีดำให้เขาเขาไม่เอา
คัก ครึกครื้นไปหรือเปล่า?
อ้าวแล้วไม่ได้ดูเหรอที่เปิดให้ดูน่ะไลฟ์สดไปน่ะ
อืม อืม
โอ้
อื้อฮือ
มีแต่กองยาวไม่ได้ดูเหรอ
เหรอ?
ไม่ได้ดูว่าไงนะคะ
โอ้โฮ มีกลองยาวด้วย
พวกเจ้ารู้เปล่าว่า
ไปงานขาวดำ
ฮะ
ป้าชอโชว์โชว์โชว์มรดกที่ได้มาโชว์
ไปงานขาวดำแต่ไม่
อืม
โชว์
ปะ
ให้เช่าศพ
โชว์
ซอนะคะไปงาน
อา
โอ้โห
ขาวดำมาแต่
โอ้โฮเป็นไง?
ไม่ได้เลยมรดกไม่ได้เขาไม่ให้
ไม่ให้ดำนะ
เขาไม่ให้เหรอ?
เมื่อกี้นี่ไงสองอันนะแว่นตานะ
อ๋อ
อืม
โถ่เอ้ย
แว่นตา
นี่แหละ
เอ
โอ้โฮ นี่
อ
นี่ถ้าใส่เป็นตี๋ใหญ่ไปเลยนะเนี่ย
โอ้โหตีใหญ่แล้ว
เออ
เขาให้มาไม่ได้ให้มาหรอก
แล้วเขาให้มา
คือคือเขาแจกไง
อืม
เออ เพราะว่าเขา
มีดำ
งานชำร่วยเหรอ
บอกว่าต้อง เขาบอกว่า มางานนี้ต้องใส่แว่นนี้เท่านั้นนะ
อ๋
เขาบอกว่า
ใช่
อ
มองเห็นตาไม่ได้ ตานี่บวมเชียว เออ ตาบวม
มาเขาให้เอาไอ้ไอ้ให้รถแห่นะแต่ว่ามันใหญ่เกินก็เลยเอาเอาเอา
เออ เหรอ? โอ
รถอะไรนะ
้
ไอ้กองยาว
กองยาว
กลองยาว
อ๋
อืม
อ๋อรถ
อ
เป็นกอง
คันเล็ก ๆ หน่อย
เป็นกองยาว
ยาว
โอ้โฮ
แทน
คือเจ้าตัวเขาเน้นไปเลย
นี่เนาะ เน้นไปเลย
เขาเอาเงินไว้ให้ก่อนเขาตาย
ได้
อ๋อ
อ๋อเขารู้ล่วงหน้าแล้วว่าเขาจะตายอ่ะ
ก็เขาเขาก็เขาก็ไม่รู้หรอกแต่เขาสั่งเอาไว้
เหรอ? อืม อ๋อ เขาสั่งไว้ก่อน
อ๋อ พูดพูดประมาณเหมือน
สั่งไว้
พูดตรงๆเลย
เขาเรียกว่าเตรียม
เหมือนอย่างปะซอไม่ได้ไม่ได้ว่าให้ปะซอนะ ให้อยู่
เออ
อา
ยืนนะ คือเหมือนปะซอตอนนี้อะคือ ถ้าฉันเสียชีวิตนะ ฉันจะเอาตังค์ไว้ให้ส่วนหนึ่งเลย
ใช่
จัดงานมรสพให้ฉันแบบ
อา
เขาบอกว่าในเงินก้อนนี้นะเอาไว้
นั้นเหรอ
เขาเรียกว่าเตรียมการ
อ๋
เตรียมการไว้
ไว้ อา เตรียมการล่วง
อ
เขา
หน้า
โอ้ยเขา
เพื่อไม่ประมาทไง
เขาก็เขาเป็นเศ
โอ้โฮ
เศรษฐีของของของในตลาด
อ๋อ
โอ้
อะนะ
จบ
บ่
เศรษฐี
จบข่าว
ไม่น่
เขาวง
โอ้เศรษฐีเขาวง
าล่ะ
เออ
เออจบ
เศรษฐี
โอ้โห
ข่าว
เขาวง
เจ้าแม่ปล่อยเงินกู้
เออ
โอ้โห
โอ้โฮ
ไม่ธรรมด
ฮะ
ก็ไม่
า
เจ้าแม่
ธรรมดาห้าคนนะ
เลี้ยงหอยแมลงภู่
ปล่อยเงินกู้
ห้าร้อยกว่าคนน่ะมันไม่พอน่ะ
โอ้โฮ เลี้ยงแถวไหนเนี่ย
ของตำรวจตั้งห้าร้อยน่ะ ไม่พออ่ะ
อ๋
ฮะ
ก็เยอะหรือไม่เยอะน่ะ
อ
อื
โอ
ม้ เขาหมายถึงว่าเขาเป็น ไอ้นี่ด้วยก็เลยแบบ
เขาเป็นหัวหน้าอสม แล้วเขาก็เขาเขาก็เป็นหมอลำหมอลำเก่า
อสม อสมนี่อาสาเมานะเนี่ย
อ๋อหมอลำเก่า
เอาเฉพาะเงินเฉพาะเงินที่ที่อสมก็ห้าแสนแล้วเนาะ
อืม โอ้
ห้าแสนกว่าแล้วเขาเป็นหัวหน้าประกันเขาน่ะ
อสมนี่นะโอ้โหประกัน โอ
แล้วก็
้
อ๋อ
มีตำบลนั้นตำบลนี้ตำบลนี้ใส่ซองนะ
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าเรานะ
ซองเท่าไหร่เนี่ย พิมพ์ไปเท่าไหร่ซองอะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่เรานะ
น่าจะเป็นพันนะ
ไปเขาบอกว่าห้าแสนและที่เงินที่เขาช่วยมาของอะไรนะประประกรมประกันน่ะ
อืม อืม
ให้ลูกหลานแบ่งกันแต่ว่าเรานะสงสัยจะไม่มีชื่ออยู่ในนั้นมั้ง
เหรอ โอ้ไม่มีชื่อเขาลืมป้าซอได้ยังไงเนี่ย
รอแล้วรออีกก็ไม่เห็นเรียกสักที
เหรอ
อ๋อ
อืม
อ๋อแสแสดงว่าป้าซอนี่
แต่
เป็นหนึ่งในญาติคนนั้นบอกหรือยังไง
ใช่ญาติหรือเปล่า
ก็น้องของแม่ค่อย
โอ
อ๋อ
น้าน่ะเขาเป็นสาวแก่เขาไม่มีผัว
้
น้าเอ้
โอ น้าสาวของป้า
อ
ใช่แล้วก็ไม่แม่แม่
ซอ
เขาเรียกน้าสาวน้าสาว
แม่ของไอไอน่ะ แม่ของไอไอน่ะ
อ่าอ่า
อ๋อ
ดูแลเขาอยู่ อันนั้นน่ะได้เยอะกับ
อืม
อืม
หลานชายลูกของป้าอีกคนนึง
อืม เอาปะซอตกรายชื่อไป
อ่า
ดูแล
ได้ยังไงเนี่ย
อ้าว
ดูแลอ่ะก็เราไม่ได้ดูแลเขา
เออ อ๋อเขาลืมเขาลืม
แล้วก็นี่ ที่ว่าอะไรเงินกู้ขนาดยาวขนาดนี้ แล้วก็ให้
อ๋อ
ให้หลานชายน่ะ
อ่า checklist checklist
ตอนแรกเขาให้เราไปบ้านใช่ไหมให้เราไปดูแลนี่แหละ
อื ม
แต่เราไม่ได้ไปช่วงที่เจ้าคุณร้องน่ะ
อ่า อืม
อ๋อ
แต่เราไม่ได้ไป
ก็เลยอดรับมรดก
โอ
เราก็
้
เลย
เลย
เขาเลยตัดออกจากกองมรดก
ตัดออกจากมรดกไปได้เลย
โอ้โห จบเลยป้าซอ
ไม่ได้
เจ้าคุณ สงสัยเจ้าคุณจะได้ให้มรดก
ได้เลี้ยงยายซอนะ
ยายซอแล้วนะ
ยายซอ
อ๋อ
ยายซอ
ไม่ได้
เออ
อดเลยนะลูก
มรดกเลย
เจ้าคุณต้องเลี้ยงยายซอแล้วน้
โอ
เขาเลยบอกว่าป้า
ะ
แม่ไอ้ไอน่ะเขาได้เยอะแม่ไอ้ไอน่ะน้องสาวเราน่ะ
ซอเนี่ยอยากได้ก็ พึ่งฝีมือเอาเอง
เพราะว่าเขาดูแลกันอยู่นั่นแหละเขามีสองชื่อที่ว่าหนักหนักๆสำหรับเรา
นะมรดกอ่ะ
อืม
นี่คือ แล้วแต่เขาจะพิจารณา
แต่เขาไม่ผ่านนะป้า
อ๋อ
ก็คงไม่ผ่าน
ซอ มติแล้วเนี่ย
ไม่ผ่านกรม
ไม่ผ่านไม่ผ่านครมนะ
ไม่ผ่านสงสัยจะไม่ผ่านจริงๆเพราะว่าไม่เห็นเขาเรียกไปสัก
เออไม่ผ่าน
โอ
ทีเมื่อวาน
้
เขาโหวตเสียงกัน
นี้ก็
ก็รออยู่
แล้ว
ก็เมื่อวานนี้ก็น้องสาวเราไปแล้วนี่เขาก็ไม่เห็นเรียกเรา
เอา
เออ
หมดสิทธิ์แล้วป้าซอ
เราก็บอกว่า พอ
ไม่เขายกมือแล้ว มันไม่มีผ่านก็คือ
อ่า
พอ
มติมันผ่านไม่ผ่านมติ
พอเขาไม่เรียกเราเราก็เลยโทรหาโพ่เลยเมื่อคืนนี้ทุ่ม
โอ้
เอ้า
อืม
ครึ่งบอกว่าให้มารับโพ่ก็ไปรับตั้งแต่เจ็ดโมงน้ำท่าก็ไปถ่า
อืม นะ
แล้วแล้วไปนู่นน่ะเหรอ
โอ้โห
ฮะโพ่ลงไปเขาวงเมื่อเช้านี่เด้
เมื่อเช้ามา
โอ
ก็ไปรับ
ไปรับ
้
มา
ไปรับมา
ไปรับมา
เพราะว่าเราก็คิดว่าเราคงไม่มีแน่ไม่เห็นเขาเรียกสักที
อืม
เออ
อืม
ก็เลยโทรให้เมื่อคืนโทรให้โพ่ลงไปรับ
กลับบ้านดีกว่า
กลับดีกว่าโอ้
กลับบ้านดีกว่าคงจะไม่ได้กับเขาแน่นอน
ละ รออยู่ก็แห้ว
อ๋อมีหน้าค่อยมาเมื่อวานไม่เห็นเจ้าเนาะแสดงว่าเจ้า
เออ
อ๋อใช่
ไปแต่เมื่อวาน
เขาเขาบอกว่าคิดว่ารออยู่รอสมบัติ
อืมรอ
อ๋
เขาไม่เห็นเรียก
สมบัติ
อ
อ๋อ
อด
ไม่ได้หรอก
ผมคิดว่าดูดวงอยู่
แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
อืม
เออดูดวงอยู่คิดว่าอย่างนั้น
คิดว่าไม่ได้หรอก เราเป็นส่วนเกิน
เออ
อ๋อ
โอ้โห
ก็เลยก็เลยบอกกับน้องสาวว่า ถ้ามีอะไรก็โทรหานะเดี๋ยวจะตีรถไปเลย
เอาติดต่อมานะ เออ เขาจะโทรมาอยู่บอกว่าลืมใส่ซอง
โอ้ นะ
โอ
บอก
้
อ่าให้
เดี๋ยวจะตีรถไปเลยว่าอย่างนั้น
อ่
อื
โอ้โฮ
เออโทรมาด่วนเลยคือมาตอนไหนก็จะเหมาไปตอนนั้นเลยรถ
อุตส่าห์ไปฝังตัวอยู่ที่นั่นหลายวันเลยนะ นะ คนอื่นนี่อาจจะกลับมาเร็ว
โห
แต่ว่างานเนี้ยฝังตัวมาหลายวันเลย
ขนาดขนาดงานขาวดำยังเออกระเลิกขนาดนี้แล้วถ้าว่า
โอ้โห
โอ้โฮ ก็
เต้น
ถ้า
เลย
จน
เป็นงานบุญล่ะ
งานงานบุญนั้นเขายังไม่เขายังไม่ได้ทำแต่ว่าอีกหลายเดือนอยู่
ไม่ได้ดำเนินการ
อ๋อ
ยังไม่กำหนดอ๋อ
แต่ปกติอะทางมูเจ้าน่ะ คือเสร็จงานแล้วทำบุญแล้วไม่ใช่เหรอ
อืม
ทำแล้วเมื่อวานนี่เด้ไอ้ทำแล้วทำก่อนทำบุญ หมอนเฉพาะหมอนนะห้าร้อยกว่า
เหรอ?
หมอนน่ะไม่ได้
อืม
เออ
ดูเหรอที่เราค่อยไลฟ์สดอ่ะ
ยังไม่
กอง
อืม
ได้ดู
หมอนเบลเลอร์เบล่าเลยอะ
อืม
อืม โอ้โฮ นี่เนาะ
คนนะห้าร้อยไม่รู้คนเยอะหรือไม่เยอะนะไม่พอแจกอะ
จบเลย เหรอ ไม่
อืมอืม
ของอะ
พอแจกใช่ไหม?
อืม
เอาแค่คนละอันคนละอันนะ
ของชำร่วยไม่พอ
เออ อันนี้เขาแจกซองมา หรือว่าเขาเชิญมาเฉย ๆ ก็มี
เขาคือว่าเขาจะมาช่วยก่อนเนาะแล้วเขาก็มา
แต่ถ้าถ้าเป็นงานขาวดำเนี่ย
อืม
ชาวบ้านก็จะมาเป็นธรรมดาเป็นปกติ
อืม เป็นปกติ
เออ
ถ้างานขาวดำแต่ถ้าเป็น
อยู่แล้วไม่ต้องใส่ ไม่ต้องมีการ์ดเชิญ
แต่ถ้าเป็นงานบุญคือต้องมีการ์ดเชิญ
อ
ไม่ไม่
ถึงจะไป
ืม
มันก็มีอยู่บางคนเขาก็มาจากนั้นเขาก็ใส่ใส่ใส่
มีอยู่
อืมแต่แต่
ซองมาแต่ว่าเขาจะไปให้ที่วัดนะ
อ๋อ
แต่
อา
อืม
ว่าถ้าอยู่ในบ้านเขาก็ช่วยหมอน แล้วก็
อืม
หมอน
ช่วยเงินร้อยหนึ่งกระตับมากับหมอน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 
ออ๋อ อ๋อ
ห้าร้อยกว่าลูกอะหมอนอะ
หมอนน่ะโอ้โฮ
เออ
อืม
ถวายให้พระนี่ไม่รู้จะหนุนกันยังไง
ถวายให้พระหมดเลยถวายให้พระหมดเลยแล้วก็
เออ
อ๋อ
พระเขาก็จะอันนั่นต่อเนาะ
อา
เดี๋ยวชาวบ้านเขาก็จะบูชาต่อ
บูชาต่อนะ
บูชาต่อ
โอ้โฮ
อืม พระเพิ่นก็ไม่หนุน
เออ
นี่เนาะ
เยอะขนาดนั้นหรอก
งาน
เหรอ
โอ้โห จากถนนนะ
เออ
โอ้ยพี่เอ
ไม่เคยเห็นคนเยอะข้นาดนี้นะก็ว่าใหญ่ที่สุดในอำเภอเขาวง
เออ
อ๋
โอ้โฮ ใหญ่ที่สุดเนาะ
ก็
อ
งานคนตายไม่มีหรอกคนที่จะแห่มามิแต่น้าคนเดียวนั่นแหละ
เออมีคนนี้คนเดียวเท่านั้นเนาะ
อ่า
อืมวันนี้เขาสั่งเอาไว้แล้ว
เออ อ้าว แล้วลูก ลูกหนี้จะไม่ดีใจเหรอ?
ดีใจละมั้งคือนี่ เขาแต่ว่า
โอ้โฮ ยาวขนาดนั้นลูกหนี้ดีใจไหม
แต่
จะได้คืน
น่ะ?
แต่ว่าก่อนที่เขาจะตาย
ไหมเนี่ย
เออ
สามสี่วันน่ะเขาไปเรียกมาหมดเลยนะ
เรียกลูกหนี้
เขาเรียกมาให้มาเปลี่ยนเปลี่ยนคนรับแทน ก็
อ๋อ
อ๋อ
หลานชายเรานี่ไง
ให้คนดำเนินการต่อ
อ่าอ่าอ่า
ใช่ต่อแล้วเขาเปลี่ยนใหม่หมดเลย
อ๋อไม่ใช่ว่าไม่จะปล่อยทิ้งไป
เก็บต่ออืม
เอ้า
เออ
ไม่รู้ว่าเขารู้ตัวเขาหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่าสามวันอ่ะเขาบอกให้พาเขาไป
อืม
เขาเขาป่วยไหมหรือ
ธนาคาร
อ๋อ
ไม่ป่วย
เขาก็เขาก็ป่วยอยู่แต่ว่าเขาก็คิดว่าเขาคงจะตายอยู่แล้ว
อ๋อ
เขาน่าจะทำพินัยกรรมไว้เลยนะ
เขาไม่ได้ทำแต่นี่นะเขาก็
โอ้โฮ
ให้น้องสาวค่อยนะเพราะว่าเขา
แล้ว แล้วไม่ทำนี่ฟ้องผีนะงานนี้นะ
เขาไม่ได้สนิทกับใครเลย
อืม
ฟ้องผีนะ
คือเขาสนิทแต่กับน้องน้องสาวเราเนาะแล้วก็
อ๋อ นี่นะ FC
หลาน นั่นแหละ
บรรยากาศ